เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังในานางหัวใจของ้าย,ยังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบอหนอละคำแพงอ้ายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทงเธอเดนเข้ามา,าทางสายที่กาน,นาฬิกาก็ได้เข้าตาขอโทษไม่ได้เจตนานถะึงจะบ้าตายในตอนที่เธอชมมามองเลยอย่าใกล้ไปไม่ได้สักทีผงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอ เป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีดันใจละลายแต่อันตรายรปากไม่ตรงกับใจโทไม่งานไม่ไล่ผิวชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีดันใจละลายแต่อันตรายปากไม่ตรงกับใจโอไม่งานไม่ไล่ผิวชายผิวดำมันก็จะตาย จนนานเป็นไงบ้างเป็นจังนหนนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดหอดบ่นอ๋อละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอได้เข้ามาทางสายที่กาวนาฬิกาก็ได้เข้าตาขอโทษไม่ได้เจตนานะจะบ้าตายในตอนที่เธอชมมามองเลยจะใกล้ไปไม่ได้สักทีกูไม่ยอมไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีดันใจละลายเธออันตรายปาไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไรผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้ <S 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 เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีดันใจละลายเธออันตรายปาไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไรผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย นานเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของไอย,ยังสมสารคอยเธอมานานคิดหอดบ่น้อละคำแพงอาอมันเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทงเธอเข้ามาทางสายที่กานาฬิกาก็จะเข้าตาขอโทษไม่ได้เจตนานะจะบ้ตาตายใ,ในตอนที่เธอชมมามองเลยจะใกล้ไปไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้ เป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีดนใจละลายแต่อันจะรไรปากไม่ตรงกับใจโอไม่ง่ายไม่ไรผู้ชายเบลล์ดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีดนใจละลายแต่อันจะรไรปากไม่ตรงกับใจโอไม่ง่ายไม่ไร้ผู้ชายเบลล์ดำมันก็จะตายไม่เจอ เป็นไงบ้างเป็นจังในานางหัวใจของอ้ายังสมสารคอยเธอมานานคิดหอดบอหนอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทน <S <S เธอเดิเข้ามาทางสายที่กานาฬิกาก็าเลยเข้าตาขอโทษไม่ได้เจตนาฉันนะจ,จะปาะตายในตอนที่เธอชอมามองเลยจะใกล้ไปไ,ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมานที่ดนใจละลายแต่อันเธอไร่ปากไม่ตรงกับใจโชว์ไม่ง่ายไม่ไร้ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่ดนใจละลายแต่อันเธอไร่ปากไม่ตรงกับใจโชว์ไม่ง่ายไม่ไร้ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย